Snowman.
You want to build snowman กินเขาแล้วก็มาหาเหรียญนี้มาครับ ทำไมมันไม่เหมือนเขาทำวะ
ไหน เขาทำมันต้องเยอะเนาะ
มันไม่เยอะ
มันไม่เย็นบอก
ได้แค่นี้
อ้าวค่อยเย็น
อ้าวแกะไม่ออกแค่นี้
ไปดำๆมาใส่ตามันอ่ะ
หายหน่อยหายหน่อย เอาแขนหัก
เอา
แขนหัก